สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ออนไลน์ V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยง ใต้คลิปเราจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ Ragnarok Landvers NFT Gravity นะ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ ยี่สิบสอง นะ อันนี้เราก็จะมาพูดถึง บัญชีสายฟรีนะ Ragnarok นะ ก็บัญชีก็หลายๆบัญชีก็ถ้าเป็นเกมเนี่ยก็จะมีการเติม วี ไอ พี กับการทำอะไรแต่ละพวกบัญชีสายฟรีนะ ก็เเห็นคนพูดว่าบัญชีสายฟรีเนี่ยจะสามารถขายพวก โอริกับอีรูได้อย่างเดียวนะ แต่ว่ามันก็มันก็จะรวมถึงไอเทมต่างๆนะที่อยู่ภายในเกมแล้วก็ยังซื้อขายปกติได้นะอ่าพวกไอเทมพวกนี้นะก็ซื้อขายปกติผมก็ตั้งนี่ นะก็คือตั้งก็ได้ตั้งได้ไม่เกินสิบล้านนะ ไอเทมต่างๆก็ยังตั้งได้อยู่แต่ว่าพวกอุปกรณ์อุปกรณ์และการ์ดก็ไม่สามารถตั้งได้นะแล้วก็ของจาก shop cash เนี่ยก็ไม่สามารถซื้อมาขายได้นอกจากพวกที่ เติมนะเติมว่าเราจะ เติมมันก็จะขายพวกอุปกรณ์จาก cash shop ในร้านได้นะครับนะ พูดถึงเรื่องการการตั้งร้านไปแล้วนะการรับซื้อไอเทมนะการรับซื้อไอเทมก็ อ่าอ่า แบบนั้นอีกหนึ่งก็ได้เลย เอเทเน็ตซีนะอย่างที่เราไปตั้งรับซื้อของขายของเนี่ยก็ยัง ตั้งรับแล้วก็เดลกันได้นะอ่าก็ได้ปกติที่ ทำไม่ได้ก็คือขายอาวุธนะ ขายอาวุธแล้วก็การ์ดก็ต้องขายขายขายในตลาดเขาแล้วก็ของพวกพวกบางอย่างเนี่ยพวกที่เป็นแบบ กล่องหรืออะไรพวกเนี้ยมันก็จะขายไม่ได้นะอ่าบางอย่างนะ แต่หลักๆไอเทมส่วนใหญ่ก็ขายได้นะอ่าก็จะประมาณนี้นะผมก็กลัวว่าเอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนอาชีพเนี่ยมันต้องมีแบบว่าใช้ใช้ไอเทมเนี่ยต่างๆเนี่ย ทำ quest พวกไม้พวกอะไรอย่างเงี้ยนะหรือถ้าเกิดมันเดวก็ไม่ได้ตั้งร้านไม่ได้มันก็มันก็จะไม่ใช่ Ragnarok ในเกมแล้วนะอ่า โอเคขอบคุณที่ติดตามเรารับชมนะแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับบ๊ายบาย